สวัสดีครับนี่เป็นเวลาของรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจะย้อนมองกลับไปถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อวันที่ สี่ มกราคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งวันนั้นเราเรียกกันว่าวันเสียงปืนแตกซึ่งถือว่าเป็นปฐมบทของเหตุความรุนแรงอีกครั้งในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้แน่นอนว่าทุกครั้งทุกรัฐบาลที่ผ่านมามีความพยายามที่จะยุติปัญหาเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ถ้ามองกันจริงๆแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นขณะนี้สะสมเรื่อยมานะครับถ้ามองในเรื่องของการสูญเสียชีวิตแน่นอนว่าทั้งพี่น้องประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในขณะนี้สูญเสียไปแล้วกว่า ห้าพันห้าร้อย คนถ้ามองในเรื่องของทรัพย์สินสูญเสียไปแล้วหลายแสนล้านบาท ส่วนถ้าจะมองในเรื่องของงบประมาณที่ผ่านมาจากอดีตถึงปัจจุบันเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีเราทุ่มเทงบประมาณลงไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้หมดไปแล้วกว่า สองแสนล้านบาทนะครับแน่นอนว่าปัญหาความรุนแรงเหล่านี้กับการปฏิรูปครั้งนี้ทุกคนคาดหวังไว้กับตัวแทนสปช.ที่มาจากพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งทราบว่าในการทำงานนั้นได้มีการดึงพี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางเพื่อที่จะพัฒนาปัญหาให้ลดน้อยลงแล้วก็ให้พวกเขาอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยคืนนี้จุดเปลี่ยนประเทศไทยของเราจะร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญ สาม ท่านซึ่งเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติครับท่านแรกอยู่ข้างผมท่านนี้ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์นิฟาริดระเด่นอามัดสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดปัตตานีท่านต่อไปนั้นก็คือคุณนิอาแซซีอุเซงสปชจากจังหวัดนราธิวาสและท่านสุดท้ายคุณดุสิตลีลาภัทรพัฒน์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจากจังหวัดยะลาสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับ
เท่าที่พูดคุยกันมาปัญหาครั้งนี้มันไม่ได้เล็กแล้วเราก็พยายามแก้ไขมาอย่างต่อเนื่องแต่ครั้งนี้ทุกคนมีความหวังมากแต่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าแน่นอนมันจะยั่งยืนขึ้นเพราะว่าเราดึงพี่น้องประชาชนมามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางผมถามเลยว่าในการดึงมาร่วมพูดคุยกับพี่น้องแล้วได้สะท้อนอะไรกลับมาบ้างครับเริ่มที่อาจารย์ก่อนครับ
ก็สะท้อนทุกอย่างนะครับผมได้เปิดเวทีที่จังหวัดและก็ที่อำเภอ
ครับ
เราพยายามจะบอกว่าถ้าเราตั้งใจทำงานร่วมกันในในประเด็นการปฏิรูป ผมก็วันนี้จับจุดไหนก็เป็นผลทั้งสิ้นเลย
ครับ
ผมได้พยายามจับจุดเรื่องการศึกษา เพราะว่าถ้าเราพัฒนาการศึกษาได้เนี่ยคนของภาคใต้ก็จะมีคุณภาพมากขึ้น มีโอกาสที่จะประกอบอาชีพ และก็ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขครับ
ครับคุณนิยาแสครับ
ครับ ผมเองในฐานะที่เคยเป็นนักปกครองมาก่อน
อือ
ทำงานกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด
ครับ
เกือบสามสิบปี
อือ
คือพอจะรู้ว่าปัญหาในพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งก่อนปีสี่สิบเจ็ดอีกว่า ทำยังไงจะให้เหตุการณ์เหล่านั้น สามารถแก้ไขไปทีละทีละขั้นทีละเปลาะ แล้วก็เราหวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีแนวทางที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เนี่ย สามจังหวัดภาคใต้คงจะสันติสุขพี่น้องประชาชนคงจะมีอาชีพมีความหวังที่จะ นำพา ครอบครัวและก็สังคมไปสู่ความเจริญได้ครับครับ
ครับ พี่น้องสะท้อนไหมครับว่ากับการปฏิรูปครั้งนี้ พวกเขาอยากเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากที่สุด
อย่างที่อาจารย์ได้พูดตะกี้เรื่องการศึกษานั้นเป็นเรื่องอันดับหนึ่ง
อือฮึ
คนเราถ้าไม่มีความรู้นี่จะปฏิรูปจะพัฒนาไม่ได้ครับ
ครับ
คือจากการศึกษาเนี่ยการศึกษานี่มันมาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อเราเราในเมื่อพี่น้องประชาชนมีความรู้แล้วนี่ ก็สามารถที่จะแก้แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้
ครับ
ในความรู้อันนั้น ไม่ใช่เฉพาะให้ความรู้อย่างเดียว เสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนว่าเราต้องมีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา ทางด้านการศาสนา โดยเฉพาะที่เรื่องกีฬา
ครับ
มิติเรื่องกีฬาเนี่ย หลายๆฝ่ายหลายๆคนมองเห็นว่า มันเป็นเรื่องความสำคัญยิ่งมันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่จะใช้ เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้
ครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้พื้นที่ในรายการส่วนหนึ่งพูดถึงในช่วงท้ายนะครับผมถามคุณดุสิตต่อครับว่าเวลาที่ไปนี่เราไปพร้อมกันทั้งสามท่านไหมครับ
ครับ
หรืออย่างไรแล้วได้รับสะท้อนอะไรกลับมาบ้างในมุมของคุณดุสิต
ครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกนะครับผมนามสกุลลีลาภัทรพันธ์นะครับเมื่อสักครู่ผิดไปหน่อยหนึ่ง
ครับขออภัยครับที่แนะนำผิดครับ ครับ
เอ่อในในมุมมิติของสามจังหวัดเราเนี่ยในฐานะเราเป็นคนพื้นที่ อยู่กันที่นี่มาตั้งแต่ เล็กตั้งแต่เกิดนะฮะ ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนที่ อาจารย์สองท่านเมื่อสักครู่กล่าวไปแล้วว่าการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่ที่ผ่านมานั้นการศึกษาคนพื้นที่ได้รับน้อยไปนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย ทางรัฐก็ทุ่มเท เพราะการศึกษาของเราตรงนี้มันเป็นสังการศึกษาที่ต้องเป็นพาหุวัฒนธรรม
อือฮึ
นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้นะความเป็นมิตรภาพเนี่ยมันพาหุวัฒนธรรมมิตรภาพที่จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เราต้องสลายตรงนี้ให้ได้แล้ว
ครับ
เอามิตรภาพนำ
อือฮึ
นะครับ เป็นเป็นพาหุวัฒนธรรมซึ่ง ต่าง ต่างศาสนาอยู่กันได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเมื่ออดีตก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้ถ้าเราแก้ด้วยเอามิตรภาพการศึกษาที่เป็นพาหุวัฒนธรรมเข้ามาแก้ไขกันดูแลกันตรงนี้ครับ
ครับ
ผมคิดว่า
อือฮึที่ผ่านมาในรายการผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางคณะกรรมการปฏิรูปนะครับทางด้านการศึกษา
ไม่มีปัญหา
ซึ่งก็บอกว่าในครั้งนี้เราต้องการที่จะให้ทั่วถึงและเท่าเทียมจริงๆแต่ที่ทั้งสามท่านสะท้อนมาตรงกันก็คือเรื่องของการศึกษา
ใช่ครับ
ทีนี้ช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าในฐานะคนในพื้นที่ที่ผ่านมามันมีความแตกต่างอย่างไร พี่น้องประชาชนถึงได้มองเรื่องการศึกษาเป็นหลัก
ก่อนอื่นอย่างนี้นะครับ บังเอิญวันนี้โลกเปลี่ยนไป นะครับ ภาษาก็เป็นส่วนสำคัญ
ครับ
วันนี้ทางการปฏิรูปการศึกษาเราก็บอกเลยว่าประเทศไทยเราวันนี้จะต้องมีอย่างน้อยสามภาษา
อือฮึ
ภาษาหลักคือภาษาแม่ก็คือภาษาไทย
ครับ
นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับส่วนในพื้นที่เราในสามจังหวัดเนี่ย ภาษาแม่จริงๆคือภาษา พื้นถิ่น
ครับ
นะฮะเราก็คิดว่าตรงนี้พื้นถิ่นเราก็มีให้เรียนด้วย และภาษาไทยนี้อย่างน้อยป สามจะต้องอ่านออกเขียนได้พร้อมด้วยภาษาหลักของทั่วโลกซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ ครับ
อันนี้เป็นหลักสำคัญนะครับ
อือฮึ
ที่สามารถจะปรับปรุง และมันจะสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้นะครับพอเป็นภาษาทุกอย่างมันก็ไปได้นะครับ
ครับอาจารย์นิพาริศมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
คือถ้าจับเรื่องการศึกษาเนี่ยต้องสอนให้คนคิดเป็นนะครับ
ครับ
คือเบสิกพื้นฐานคือสอนให้อ่านออกเขียนได้ อันที่สองคือคิดเป็น ถ้าเขามีทักษะในการคิดก็จะแก้ปัญหาได้ถูกต้อง
ครับ
อันที่สองคือความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ จะต้องเข้าใจหลักการเหตุและผลว่ามันคืออะไร
ครับ
อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล ก็จะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด
ครับ
จะไม่เชื่องมงายจะไม่เชื่อข่าวลือ
อือฮึ
เพราะว่าต้องจับวิทยาศาสตร์ให้ได้ซะก่อนครับ
ครับคือมีข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้เป็นขั้นตอนและเป็นกระบวนการครับคุณนิยาแซครับในฐานะนักปกครองมองเรื่องการศึกษากับพื้นที่ภาคใต้ยังไง
ครับ ครับ ครับ
ในฐานะนักปกครองอดีตนักปกครองครับ เราฝ่ายปกครองในทำงานกับกับฝ่ายการศึกษาควบคู่กันไปโดยตลอด
ครับ
ผมผมเสียดายอย่างหนึ่ง ในอดีตเรามีศึกษาธิการอำเภอ
อือฮึ
ในอดีตเรามีศึกษาธิการอำเภอซึ่งรับผิดชอบโรงเรียนต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมและก็โรงเรียน เอกชนสอนศาสนาอิสลาม
ครับ
ในเมื่อเราทำงานควบคู่ไปกับการศึกษาเนี่ย สิ่งที่ประชาชนได้รับเนี่ยมันได้รับเต็มๆในเรื่องด้านการศึกษาในด้านความเข้าใจ
อือฮึ
เจตนาดีของของทางรัฐบาลของทางราชการที่มีต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงระบบอะไรบางอย่างนี่ทำให้ศูนย์กลางของพี่น้องประชาชนในด้านการศึกษา ในอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยมันมันขาดไปขาดหายไป
อือฮึ
มันมีช่องว่างอยู่
ครับ
มันมีช่องว่างอยู่ซึ่งช่องว่างอันนี้เนี่ยมันมันจะเกิด เป็น สิ่งที่มันมันทำให้เกิดอันตรายต่อต่อการปกครองการเมืองและการปกครองได้ครับ
อือฮึแน่นอนว่า เราคงไม่ถามทั้งหมดว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้สะท้อนอะไรกลับมามั่งเพราะมันคงมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่แต่เรื่องหลักๆที่ทั้งสามคนสะท้อนออกมาได้ตรงกันก็คือเรื่องการศึกษาทีนี้ผมถามต่อว่าพอได้รับเสียงสะท้อนกลับมาแบบนี้แล้วเสนอเข้าไปในกระบวนการปฏิรูปแล้วได้รับความสนใจและได้รับการตอบรับกลับมาอย่างไร
ประเด็นที่เราพยายามจะบอกก็คือต้องเข้าใจความแตกต่างอย่างที่คุณดุสิตบอกพหุวัฒนธรรม
ครับ
คือตัวอย่างเราสามคนนี่ผมท่านนิอาแซนเป็นเชื้อสายมุสลิมและมาลายู
ครับ
คุณนุสิทธิ์เป็นเชื้อสายจีน
ครับ
รุ่นเราเนี่ยไม่เคยมีปัญหาระหว่างกันเลยเราคบกันได้แลกเปลี่ยนกับข้าวอาหารในในบ้านได้เลยเพราะความเข้าใจกัน
อือฮึ ครับ
คือถ้าคนไทยเข้าใจพหุวัฒนธรรมเคารพซึ่งกันและกันความต่างของศาสนาความต่างวัฒนธรรมไม่ใช่ปัญหาเลย
อือฮึ
ถ้ามีความเข้าใจต่อกันเราก็อยู่ร่วมกันได้
ครับ
นี่คือประเด็นที่ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของแต่ละส่วนให้เข้าใจตรงกันครับ
อือฮึ ครับความต่างที่เกิดขึ้นคุณดุสิตผมถามหน่อยว่าในรุ่นของทั้งสามท่านเนี่ยในในก็แน่นอนว่าย้อนไปหลายปีซึ่งปัญหาความรุนแรงไม่ได้มากขนาดนี้มันเกิดความเข้าใจได้โดยที่ต้องมีอะไรเป็นเครื่องมือหรือเป็นตัวกลางเหมือนอย่างที่เราพยายามพูดพยายามจะคิดจะสร้างกันในปัจจุบันหรือเปล่า
คือเมื่ออดีตเนี่ยที่เราอยู่ร่วมกันสมัยก่อนมันคือ วัฒนธรรมป่าชาวบ้านมีอยู่
ครับ
นะฮะตรงนี้เป็นส่วนความรู้ส่วนหนึ่ง
ครับ
พอโลกมีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ย บังเอิญ รัฐขาดการเหลียวดูเรื่องนี้หน่อยหนึ่งเรื่องการการศึกษา
ครับ
ทำให้เป็นเป็นช่องว่าง
อือฮึ
ทำให้คน เป็นช่องว่างที่ว่าไม่มีการศึกษาส่วนส่วนหนึ่ง
ครับ
เด็กม สาม หรือประถม
อือฮึ
ออกจากการศึกษาไม่ไม่ทราบออกไปไหน
อืม
ตรงนี้เราเรารัฐเราไม่มีขาดการติดตามดูแลตรงนี้
ครับ
ทำให้เราไม่รู้ว่าข้อมูลตัวนี้ไปไหน
อือฮึ
ที่ไอ้ตรงที่ความเป็นพลเมืองเนี่ย เราทุกคนเป็นพลเมืองไทย
ครับ
นะครับ แต่ต่างศาสนาเท่านั้นเองสมัยก่อนอยู่กันอย่าง
อือฮึ
ผมก็ไปนั่งกินนอนที่บ้านพักพวกมุสลิม
ครับ
ค้างคืนที่นู่นกินกันนอนกันที่นู่น
อือฮึ ครับ
เขาก็มานอนที่บ้านผม
ครับ
ก็อยู่กันมีอะไรแบ่งกันต่างมีงานศาสนาก็ช่วยกันอยู่
อือฮึ
ต่างคนต่างช่วยกันแต่ ไอ้ตัวการศึกษาเนี่ยสมัยก่อนอาศัยป่าชาวบ้าน
ครับ
ทีนี้การเปลี่ยนตรงนี้มันจุดเปลี่ยนก็ตรงที่ว่าความเข้าใจ
อือฮึ
มันหายไป
ครับ
และตอนนี้ผมคิดว่า เราต้องสร้างใหม่
อืม
มิตรภาพเท่านั้นเองที่จะสร้างให้รู้ว่าเข้าใจกันยังไง เราจะพัฒนากันยังไง
ครับ
มิตรภาพเท่านั้นที่จะช่วยได้วันนี้
อือฮึ
นะครับ ผมดูอย่างประเทศใหญ่ๆอย่างจีนสมัยเปิดประเทศใหม่ๆเขานำด้วยมิตรภาพนะครับไปผูกสัมพันธ์กับทั่วโลก
อือฮึ
ด้วยมิตรภาพ เขาเป็นคอมมิวนิสต์ทั่วโลกวางเขียนรูปเขาน่ากลัวมาก
อืม
แต่เขาก็สู่สังคมโลกได้อย่างสง่าผ่าเผยในณเวลานี้ปัจจุบันนี้
อยู่ในระดับแถวหน้าด้วย
ถูกต้องแต่เขานำด้วยมิตรภาพ
ครับ
เราก็เช่นกันในสามจังหวัดนี้มิตรภาพผมคิดว่า ตัวนี้เป็นตัวสำคัญหยิบยื่นให้กัน
อือฮึ ครับทีนี้ผมถามคุณนิอาแซในฐานะอดีตนักปกครองแน่นอนว่าในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีการพูดถึงเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นเลยไปจนถึงเรื่องของจังหวัดจัดการตัวเองซึ่งแน่นอนว่าพี่น้องส่วนหนึ่งในพื้นที่อยากได้การบริหารจัดการแบบนี้
นะครับ
คุณนิอาแซมองเรื่องนี้ยังไง
เรื่องจังหวัดจัดการตนเองในส่วนตัวของผม
ครับ
ในส่วนตัวของผม คือ มันอยู่ที่ความพร้อมของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มันก็ต้องวกกลับมาถึงเรื่องการศึกษาอีกที
ครับ
คือถามว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย พี่น้องประชาชนมีระดับการศึกษาอยู่ในระดับใด
ครับ
ถ้าสมมุติว่า ระดับการศึกษา พี่น้องประชาชนของในในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เทียบเท่ากับมาเลเซียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโอเคจังหวัดจัดการตัวเองทำได้
อือฮึ
เพราะว่า เขามีความ เข้าใจในเรื่องการเมืองการปกครอง
ครับ
ผมยกตัวอย่างว่าที่กลันตัน ซึ่งเป็นรัฐติดต่อกับจังหวัดนราธิวาสเนี่ยถามว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ รัฐบาลท้องถิ่น เขา ดูแลพี่น้องประชาชนได้ในระดับไหนทั้งๆที่เขาก็เป็นฝ่ายค้าน
อือฮึ ครับ
เป็นรัฐที่ยากจนที่สุดของมาเลเซีย
ครับ
แต่ว่า พี่น้องประชาชน พร้อม ที่จะให้ความร่วมมือ
อือฮึ
ทำงานให้กับรัฐพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสนับสนุนรัฐบาลท้องถิ่น
ครับ
ทั้งทั้งหมดทั้งหมดมันอยู่ที่ความรู้ก็คือการศึกษาครับ
ครับ อันนั้นมองในมุมของนักปกครองซึ่งเป็นอดีต
ครับ
ที่ผมถามอาจารย์นิฟาริดในฐานะนักวิชาการมองเรื่องนี้ยังไง
ประเด็นเดียวกันก็คือคุณภาพการศึกษานะครับ
ครับ
คือถ้าเราทำให้คนในภาคใต้นี่มีคุณภาพไม่ต่างไปจากจังหวัดอื่น
อือฮึ
นั่นคือต้นทุน
อือฮึ
เขาเข้าใจระบบเขาสามารถจะประยุกต์ได้การปกครองการบริหารก็จะมีหลักการของมันอยู่เขาก็พร้อมจะทำตามนโยบาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณภาพไม่ถึงเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจระบบ
ครับ
สุดท้ายก็สื่อสารกันไม่เข้าใจ
ครับ
ตอนนี้จะเป็นปัญหาเป็นช่องว่างตามมาทำให้เกิดอุปสรรคต่อการพัฒนาในส่วนนี้ครับ
ครับ ครับ คุณดุสิตครับ เรื่องนี้ในที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติมองยังไง แล้วเสียงสะท้อนกลับมาเป็นไปได้แค่ไหน
ก็วันนี้ ถ้าทางสภาปฏิรูปที่เราทำกันขึ้นมานี่นะครับว่า
ครับ
โอกาสที่สังคมในสามจังหวัดนี้จะมีการพัฒนา
อือฮึ
จากการศึกษามีอาชีพ
ครับ
ที่มั่นคงนะครับ และอาชีพที่เราจะให้กับสู่สังคมในสามจังหวัดนี้ ผมก็ขอเน้นย้ำว่า พี่น้อง ในสามจังหวัดนะครับอย่าลืมเรื่องการศึกษา
อืม
แล้วท่านก็จะได้เป็น มีการศึกษาจบมามีงานทำเรากำลังสร้างสังคมผู้ประกอบการลงในสามจังหวัดในในสภาปฏิรูปขนาดนี้
ครับ
ครับ วันนี้เรากำลังคิดว่า จะเรียนกันที่นั่นวิชาชีพกันที่นั่น
อือฮึ
ศึกษากันที่นั่น แล้วก็ประกอบอาชีพกันที่นั่นวันนี้เรากำลังคิดว่าทำอย่างไรให้มีทุน ท่านจบมาตรงนี้ มีทุนประกอบอาชีพที่นี่
ครับ
พัฒนาพื้นที่
อือฮึ
รักพื้นถิ่นดูแลถิ่นตัวเองนี่คือที่ดีที่สุดสำหรับเรา สาวสามจังหวัดเราอย่าคิดว่าจะ จังหวัดอื่นจะดีกว่าเราไม่ใช่ครับ
ครับ
ถิ่นเราเองดีที่สุดเพราะเราต้องพัฒนาตัวเองช่วยกันครับ
ครับ อือฮึ
นะฮะ
ก็คือไม่ปฏิเสธว่าจริงๆแล้วเรื่องของการศึกษาจะทำให้คนมีคุณภาพและมีความพร้อม
ครับและมีอาชีพที่ดี
ไม่ว่าเงื่อนไขหรือว่ากติกาที่เราตกลงอย่างไรมันจะทำให้คนเข้าใจแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้แต่ทีนี้ผมถามต่อว่าในเรื่องของกีฬาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้มา
ใช่ครับ
เพื่อหล่อหลอมคนเข้าหากันเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่มาใช้เชื่อมระหว่างช่องว่างที่มันขาดหายไปซึ่งเมื่อสักครู่ทั้งสามท่านบอกเมื่อก่อนเราอยู่ร่วมกันได้ในความต่างเพราะว่ามันมีความเข้าใจแต่ความเข้าใจมันหายกลายเป็นช่องว่างทีนี้ผมถามว่าในเรื่องของกีฬาอย่างที่พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการกีฬาสภาปฏิรูปแห่งชาติอยากให้เอาเรื่องนี้เข้ามาใช้เพื่อสร้างความสุขความสันติสุขให้กับพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนและมีความคิดอย่างไรผมเริ่มที่อาจารย์ก่อน
ใช่ครับ
ผมผมอยากให้เราทวนตอนที่ประเทศจีนกับอเมริกาได้จับมือกัน
ครับ
ก็เริ่มด้วยการเล่นปิงปอง
อือฮึ
นั่นคือปิงปองการเมืองใช้กีฬาเป็นสื่อเมื่อใช้กีฬาเป็นสื่อเรื่องอื่นเราลืมหมดเลย
ครับ อือฮึ
และขั้นต่อมาคือตอนอเมริกากับอิหร่านเล่นฟุตบอลด้วยกัน
ครับ
พอใช้กีฬาเป็นสื่อกลางเนี่ยทุกคนก็จะใช้กติการ่วมกันคือกติกาของกีฬา
อือฮึ ครับ
ถ้าเราจับกีฬาเข้ามาตรงนี้เนี่ยความสมานฉันท์ความเข้าใจและความสามัคคีก็จะเกิดตามมา
ครับ
เพียงแต่เราออกแบบทำอย่างไรให้คนทั้งหมดได้มีส่วนร่วมและก็มีการแข่งขันกีฬาในระดับลงไปถึงชุมชนเลย
ครับ
และก็พยายามสร้างคนสุดท้ายจะกลายเป็นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศอาจจะมีเพชรออกมาจากภาคใต้
อืม
กลายเป็นนักกีฬาทีมชาติขึ้นมาซึ่งมีความเป็นไปได้สูงครับ
ครับคุณนิยาแซครับในมุมนักปกครองแน่นอนว่ากีฬาเนี่ยมันเอามาใช้ได้แน่ๆเพราะว่ามีการแบ่งตำแหน่งถ้าทุกคนรับผิดชอบร่วมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมสามารถไปได้มีอะไรเพิ่มเติมไหม
แน่นอน แน่นอนครับ เราเคยได้ยินคำว่ากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ
ครับ
ถ้าเรามาตีความหมายว่ากีฬาสร้างคน ไม่ว่าจะเป็นระดับใดประเทศใดก็แล้วแต่ ถ้าเราเอากิจกรรมหรือกิจการกีฬานี่เข้าไปสู่ประชาชน
ครับ
อย่างจริงจังต่อเนื่องเนี่ย
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะแก้กันแก้แก้ไขปัญหาได้ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นความสมัครสมานสามัคคีของชนในชาติไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่ง คุณดุสิตได้เอ่ยถึงได้พูดถึงตะกี้นะ เพราะฉะนั้น ท่านพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภา มองเห็นว่า ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีปัญหามามากมายพอสมควร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหายาเสพติดที่ผมพูดตะกี้
อือฮึ
ปัญหาความไม่เข้าใจระหว่างทางทางราชการกับ กับพี่น้องประชาชนและปัญหาอื่นๆที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสามารถเอากีฬาหนึ่งซึ่งเป็นสากล
ครับ ครับ
ใครก็เล่นได้ เชื้อชาติจีนก็เล่นได้เชื้อชาติมลายูก็ได้เชื้อชาติไทยก็ได้หรืออินเดียก็ได้
ครับ
เอามาเป็นเครื่องมือในการสร้างคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เป็นคนมีคุณภาพ ซึ่ง พี่น้องประชาชนคงจะทราบดีว่ากีฬาเนี่ย นอกเหนือจะ ทำให้
คนแข็งแรง
คนที่เล่นกีฬามีสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะสร้างคนให้มีวินัย
อือฮึ
มีวินัยรู้จัก รู้รู้แพ้รู้ชนะ
อือฮึ
เป็นคนที่เข้มแข็งมีระเบียบมีวินัยครับ
ครับ
คนเราถ้าถ้าสามารถมีคุณลักษณะตรงนี้ได้แล้วเนี่ยอย่างอื่นมันมามันมามันมันมันมีช่องทางที่จะมาได้สะดวกครับ
ครับ คือถ้ามองในเรื่องของกีฬาผมพอจะมองเห็นว่าถ้าจะเอาไปในเรื่องแบบของสถาบันการศึกษาคงง่ายเพราะว่าเด็กๆจะมีวิชาที่เรียนแล้วก็ถนัดอยู่แล้วก็จะมีการแข่งภายในโรงเรียนคุณดุสิตครับทีนี้ผมถามต่อว่าแนวคิดนี้เนี่ยมาจากทหารแล้วแน่นอนว่าไม่ได้เฉพาะในโรงเรียนจะไปถึงพี่น้องประชาชนซึ่งมีส่วนร่วมกับทหารที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยจะทำอะไรเป็นกีฬาแบบไหนพอจะมีรายละเอียดไหมครับ
คืออย่างนี้ครับ คณะกรรมาธิการกีฬาเนี่ยผมว่ามองมองการไกลนะครับ
อือฮึ
คือเมื่อก่อนประเทศจีนเปิดประเทศใหม่ๆท่านก็คงจะได้ยินคำ
ครับ
คำกล่าวนะฮะวลี
ครับว่า
ว่า ยูอียูอีตีอี
ครับ
ปีไส้ตีเออ
แปลว่า
แปลว่ามิตรภาพอันดับหนึ่ง
อือฮึ
แข่งขันนั้นเป็นอันดับรอง
คือผลจะแพ้ชนะไม่สำคัญ
ไม่สำคัญไอ้ตัวนี้คือตัวเชื่อม
ครับ
นะครับ การกีฬาคือตัวเชื่อม
อือฮึ
จะลดช่องว่างได้เพราะการกีฬาถ้าไม่มีตัวนี้ คุณกับผมแพ้ชนะเราเชื่อมด้วยตัวไหน
อือฮึ ครับ
ก็ด้วยคำว่าแพ้ชนะแต่เราเชื่อมด้วยมิตรภาพ
อือฮึ
คุณแพ้ไม่เป็นไรผมชนะก็ไม่เป็นไร
ครับ
เรายังคงมิตรภาพไว้แล้วค่อยๆปรับกัน
อือฮึ
แล้วแล้วค่อยนำนำไปสู่ พัฒนา ด้านอื่นๆตามมา
ครับ
อันนี้คือตัวหลักที่ประเทศจีนนำออกมาเปิดโลก สู่สากล
ครับ
จนวันนี้เป็นใหญ่ได้เพราะคำนี้เพราะนั้นสามจังหวัดผมคิดว่า
อือฮึ
ก็สามารถทำได้โดยประธานคณะกรรม ประธานกรรมกีฬานี่นะครับ
ครับ
นำตัวนี้รัฐบาลนำตัวนี้
อือฮึ
สู่เข้าชายแดนใต้
ครับ
เพื่อผูกมิตรระหว่าง ประชาชนในพื้นที่กับต่างพื้นที่อย่างเช่นวันนี้นั้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เจ้าหน้าที่ ครับ
มีส่งบอลไปแข่งกับปัตตานี
ครับ
อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นการผูกมิตรที่ดี การกีฬานี่เราเราแพ้ชนะเราไม่สำคัญ
ครับ
เอามิตรภาพมาก่อน
อือฮึ
แล้วอย่างอื่นคุยกันได้
ครับ
นะครับ
อือฮึ
อันนี้คือข้อสำคัญ
ครับ
ผมถึงว่ากีฬาสร้างสันติสุขในสามจังหวัดได้แน่นอนครับ
ครับผมเห็นคุณเนี่ยแซขยับเตรียมข้อมูลเหมือนจะมีอะไรเพิ่มครับ
ผมจะยกตัวอย่างนี้ แต่ก่อนจะยกตัวอย่างนี้ผมผมอยากจะ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเรื่องกีฬาสันติสุขเนี่ย
อือฮึ
เป็นแนวคิดของคณะกรรมการคณะกรรมาธิการปฏิรูปการกีฬาซึ่งนำโดยท่าน
ครับ
พลเอกยุทธศักดิ์ศรีประภา ท่านได้เชิญตัวแทนของกองทัพภาคที่สี่
อือฮึ
แล้วก็กอรมนส่วนหน้า มาหารือในเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งทาง กองทัพภาคที่สี่ก็มีแนวนโยบายที่จะจัดให้มีกีฬาในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
มันก็เลยสอดคล้องกันระหว่างในระหว่างนโยบายหรือแนวทางของสปช
ครับ
โดยกรรมาธิการปฏิรูปการกีฬากับกอรมนส่วนหน้า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ในเรื่องกีฬาสันติสุขชายแดนภาคใต้จึงถือเป็นเรื่องสำคัญยิ่งซึ่งจะต้องผลักดันให้มันเกิดขึ้น
ครับ
ผมยกตัวอย่างนิดนึง ว่าการแก้ปัญหาในพื้นที่หรือป้องกันปัญหาในพื้นที่นี่ผมยกตัวอย่างว่า นราธิวาสเนี่ยชายแดนนราธิวาสยะลา สตูลเนี่ยปัตตานีเนี่ย เรามีกิจกรรมร่วมกันระหว่างไทยกับมาเลเซียโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ
ครับ อือฮึ
เอ่อทางฝ่ายไทยเนี่ยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อือฮึ
ซึ่ง มอบหมายให้ทางจังหวัดนราธิวาสโดยผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสและก็การท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดเนี่ย ซึ่งมีผมเป็นผู้ประสานกับทางมาเลเซีย
ครับ
ในประสานกับทางมาเลเซียเราจัดมาตั้งแต่ปี สี่สิบแปด เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยจนกระทั่งปัจจุบัน
สิบปีได้ละ
จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยถามว่า เราได้อะไรมั่ง
ครับ
อยากจะบอกว่าปัญหาต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นของมาเลเซียเองหรือของเราเองซึ่งมันเกี่ยวเกี่ยวข้องกัน
ครับ
เราสามารถแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่นได้
อือฮึ
โดยไม่ต้องรอรัฐบาลกลาง
ครับ
ลงไปดำเนินการ
อือฮึ
อันนี้คือประโยชน์ชัดเจน
ครับ
อันนี้คือผมยกตัวอย่างเป็นประโยชน์ชัดเจนเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ทางมาเลเซียสามรัฐไม่ว่าจะเป็นกลันตันตรังกานู ปะหัง
ครับ
รวมทั้งบางส่วนของรัฐเปรักเกิดน้ำท่วมอย่างหนัก
อือฮึ
ประชาชนในรัฐกลันตันอย่างเดียวนะบ้านสี่หมื่นกว่าหลังสูญหาย
ครับ อือฮึ
เนื่องจากเรามีความสัมพันธ์ โดยมีมีกีฬาเป็นสื่อเนี่ยเราสามารถไปมาหาสู่กันได้โดยโดยโดยไม่ต้องเป็นทางการเพราะฉะนั้นทางเราทางจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดปัตตานีเนี่ย
ครับ อือฮึ
ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากมายพอสมควร
ครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อันนี้นี่คือประโยชน์ครับ
นะครับแล้วเราก็เห็น
ทีนี้ อยากผมอยากจะ
เวลาเหลือไม่มากแล้วครับ
ผมอยากต่อนิด
ครับ
ประโยชน์อันนี้ผมอยากอยากจะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราจัดกีฬาในพื้นที่เนี่ย
อือฮึ
ซึ่งสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยชอบกีฬาอย่างยิ่งโดยเฉพาะฟุตบอลฟุตซอลตะกร้อ
ครับ อือฮึ
วอลเลย์บอลเนี่ยเราจัดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบแบบบูรณาการเนี่ย
ครับ
ผมว่าปัญหาต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี่มันจะเริ่มต้นคลี่คลายคลี่คลายไปเรื่อยๆครับ
ครับ โอเคหวังว่ามันจะเกิดขึ้นได้ดี
ครับ
นาทีสุดท้ายผมขอให้อาจารย์นิฟาริด
ครับ ครับ
พูดกับพี่น้องทางใต้ว่าตอนนี้ส่วนกลางเราเตรียมจะทำงานแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีแล้วกล้องนี้เลยครับว่าอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรในช่วงเวลาสามสิบวินาทีที่เหลือสุดท้ายครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่านี่คือโอกาสสำคัญที่สุดที่ชาวภาคใต้จะได้ตั้งความหวังกับพวกเรา เรากำลังรอคำแนะนำจากพวกท่านส่วนหนึ่งว่าท่านจะแนะนำให้เราทำอะไรได้บ้างและก็ความต้องการที่ต้องการมากที่สุดสื่อมาทางเราได้เลยนะครับเราพร้อมจะเป็นสื่อกลางและก็ดำเนินการตามที่ท่านต้องการทุกประการเลยครับ
ครับคาดหวังว่าทั้งหมดในทีมในกลุ่มที่ทำเรื่องนี้จะสามารถเดินหน้าไปได้และปัญหานั้นจะยุติลงได้นะครับขอบคุณทั้งสามท่านที่ร่วมรายการ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยครับ คืนนี้ผมลานบุญวุฒกุลพร้อมทีมงาน สวัสดีครับ